ก็สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวพาทุกคนมา ติด ตั้งตัววัดท้ายรางนะครับ ตัวนี้ ผมสั่งซื้อในเพจนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะแปะลิงก์ในใต้คลิปนะครับผม มาดูในกล่องนะครับ มันจะมี ชุดสายนะครับ นี่ สายยาวครับผม ก็มีตัวยึด ครับตัวยึดวัดเกจแล้วก็ตัววัดเกจนะครับผม โอเคก็ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้ว โอเคครับ ก็ จากนั้นนะครับเราจะติดตั้งชุดสายก่อนนะครับผม เราจะติดตั้งตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ขั้นแรกก็ถอดปลั๊กเดิมออกมาก่อนนะครับ โอเค จากนั้นก็เอาชุดสายตัวนี้ เสียบเข้าไปแทนปลั๊กเดิมนะครับผม พยายามดูกิ๊บล็อกนะครับผมให้มันตรงกันนะครับ เสียบปุ๊บ ก็อีกด้านหนึ่งก็จะเสียบเข้าที่เดิมนะครับ โอเคครับจากนั้นก็ทำการเก็บสายให้เรียบร้อยครับ นั้นเราก็เสียบเข้าไปในรูนะครับจะมีรูที่สามารถทะลุเข้าไปในห้องผู้โดยสารนะครับผม ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ พอเราเสียบมาแล้วนะครับมันจะทะลุมาตรงนี้นะครับแล้วก็ร้อยสายขึ้นข้างบนนะครับผม ขยับ โอเคนะครับ จากนั้น เราก็ลองมาเสียบดูนะครับว่ามันติดไหมครับ เสียบเข้ากล่องก่อน ครับ จากนั้นก็ทำการติดตัววัดเกจนะครับ ตามจุดที่ต้องการได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ เรามาทดสอบวิ่งจริงดูนะครับผม โอเค ก็ จะขึ้นประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ